สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรักทุกท่าน เราพบกันอีกเช่นเคยในรายการพระเจ้าทรงรักทุกคน วันนี้ผมขอนำความรักขององค์พระผู้เป็นเจ้า มาแบ่งปันแก่ทุกท่าน ผ่านทางหนังสือกิจการอัครสาวกในบทที่ 18 ข้อ 23 ถึงข้อ 28 และพระวสารของนักบุญยอห์นในบทที่ 16 ข้อ 23 ขอถึงข้อ 28 นะครับ วันนี้จะได้เห็นแบบอย่างของผู้ประกาศข่าวดี เขาคนนี้ก็คืออพอลโลนั่นเองนะครับ แบบอย่างของเขาเป็นอย่างไรบ้าง แบบอย่างของอพอลโลในการประกาศข่าวดี ความรักขององค์พระผู้เป็นเจ้า ประกาศวิถีทางดำเนินชีวิตขององค์พระผู้เป็นเจ้าที่พระองค์ทรงมีพระประสงค์ ประกาศความจริงถึงองค์พระเยซูเจ้าทรงเป็นพระเจ้าแท้และมนุษย์แท้ของท่าน แบบอย่างของท่านเป็นอย่างไรบ้างนะครับ แบบอย่างอันดับแรกของท่านก็คือ ท่านมีความรอบรู้ในพระคัมภีร์ แบบอย่างที่สองท่านมีวาทศิลป์ในการพูด แบบอย่างที่สามท่านมีจิตใจกระตือรือร้น ในการพูดและการสอนเรื่องเกี่ยวกับพระเยซูเจ้าอย่างถูกต้องนะครับ เป้าหมายของท่านคือการสอนเรื่องเกี่ยวกับพระเยซูเจ้า ท่านสอนอย่างถูกต้อง เพราะว่าท่านมีความรู้ ท่านมีจิตใจกระตือรือร้น แล้วก็ท่านมีวาทศิลป์ในการพูด แบบอย่างที่สี่นะครับ ท่านมีความกล้าหาญ ท่านไม่เกรงกลัวผู้ใด เมื่อมีโอกาสท่านเข้าไปในศาลธรรม สถานที่ที่คนมาชุมนุมกันทุกวันสะบาโต เพื่อประกาศความรักขององค์พระผู้เป็นเจ้า ประกาศความจริงขององค์พระเยซูเจ้า ประกาศวิถีทางในการดำเนินชีวิตตามพระประสงค์ขององค์พระผู้เป็นเจ้า ให้กับประชาชนในสารธรรม ท่านมีความกล้าหาญ ท่านไม่เกรงกลัวผู้ใดนะครับ เพราะท่านพูดความจริง ท่านมีความกระตือรือร้นในการพูด ท่านมีความรู้ ท่านมีวาทศิลป์ในการพูด นี่คือแบบอย่างของท่านนะครับ และสุดท้ายแล้วท่านก็พยายามที่จะหาความรู้เพิ่มเติมตลอดเวลา เปิดใจที่จะรับความรู้ ไม่ใช้น้ำเต็มแก้วที่ปิดความรู้ทั้งหมด พูดแต่สิ่งที่ตนเองรู้ แต่ท่านพยายามเปิดใจตลอดเวลา ที่จะหาความรู้ใหม่ๆ มาเพิ่มเติม เพื่อที่จะได้มีประสิทธิภาพในการสอนความรักขององค์พระผู้เป็นเจ้า ให้กับพี่น้องเป็นต้นชาวยิวในสารธรรม ได้เรียนรู้ถึงความรักขององค์พระผู้เป็นเจ้า อย่างมั่นใจมั่นคงและชัดเจนยิ่งขึ้น เพราะเมื่อ ปริสศิลาและอาวิลาได้ฟัง สิ่งที่อพอลโลได้พูดสอนแล้ว ท่านทั้งสองจึงเชิญเขาไปที่บ้าน และอธิบายให้เขาเข้าใจวิถีทางของพระเจ้าอย่างละเอียดชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ นี่คือการเปิดใจที่จะแสวงหาความรู้อยู่ตลอดเวลาของอพอลโล เพื่อที่จะได้ เป็นแบบอย่างของผู้ประกาศข่าวดีขององค์พระผู้เป็นเจ้า ยิ่งวันยิ่งดีขึ้นนะครับ วิถีทางขององค์พระผู้เป็นเจ้า อย่างเป็นอย่างไร ท่านได้รับฟังจากปริสศิลาและอาวิลาก็ทำให้ท่านชัดเจนขึ้นในการประกาศวิถีทางขององค์พระผู้เป็นเจ้าให้กับประชาชนชาวยิวได้ฟังนะครับ สิ่งที่ตามมานะครับ ท่านเองก็อพอลโลให้ความช่วยเหลืออย่างมากแก่ผู้ที่พระเจ้าทรงบันดาลให้มีความเชื่อ เขาตอบโต้อย่างแข็งขันกับชาวยิวต่อหน้าคนทั้งหลาย โดยอ้างข้อความจากพระคัมภีร์พิสูจน์ว่าพระเยซูเจ้าเป็นพระคริสต์เจ้านะครับ อพอลโลมีเป้าหมายที่ชัดเจน ในการประกาศความจริง ในการประกาศความรักขององค์พระผู้เป็นเจ้า ในการประกาศถึงความจริงว่าองค์พระเยซูเจ้าทรงคือพระเจ้าแท้และมนุษย์แท้นะครับ นี่คือแบบอย่างของผู้ประกาศข่าวดี คืออพอลโลคนนี้นะครับ อพอลโลเองก็ถ้า ในกิจการอัครสาวกในตอนต่อไป ท่านเองก็จะเทียบเคียงอยู่กับ เปาโลเช่นเดียวกันนะครับ ก็ แต่ละทั้งสองท่านก็มีลูกศิษย์ที่จะมาฟัง สิ่งที่ท่านได้เทศสอนนะครับ ทั้งเปาโลและอพอลโล ผลสุดท้ายแล้ว ทั้งสองคนก็ ไม่ได้ที่จะ อวดตัวอย่างไรนะครับ ก็ท่านทั้งสองก็ ถ่อมตนแล้วก็บอกว่าท่านก็เป็นเพียงผู้หว่านเท่านั้น ผู้ที่จะเก็บเกี่ยวก็คือองค์พระผู้เป็นเจ้าเท่านั้นนะครับ เป็นผู้เก็บเกี่ยวในยุคปัจจุบันเช่นเดียวกัน คริสตชนทุกคนมีหน้าที่ประกาศความรักขององค์พระผู้เป็นเจ้า ทั้งคำพูดและแบบอย่างรวมทั้งการกระทำนะครับ บางทีในการ ประกาศความรักขององค์พระผู้เป็นเจ้า แบ่งปันความเชื่อให้แก่กันและกัน บางทีบางคนอาจจะเชื่อ บางคนอาจจะไม่เชื่อ บางคนสนใจเข้าใจหรือไม่เข้าใจอย่างไร ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าคริสตชนมีหน้าที่ประกาศ แต่ผู้ที่จะเก็บเกี่ยวก็คือองค์พระผู้เป็นเจ้า สุดแท้แต่พระเมตตาและพระประสงค์ของพระองค์ที่จะเก็บเกี่ยวอย่างไร ดังนั้นไม่ต้องกังวลใจไม่ต้อง ติดขัดใด ไม่ต้องมีเงื่อนไขใด เป็นเพียงผู้ประกาศ แต่ต้องเป็นประกาศด้วยความจริง ด้วยความรู้ ด้วยวาทศิลป์ ด้วยความกระตือรือร้น ด้วยความกล้าหาญในทุกๆเหตุการณ์ของชีวิต และก็ที่สำคัญที่สุด พูดอย่างเดียวไม่พอแบบอย่างของตนเองก็ถือได้ว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในการประกาศความรักขององค์พระผู้เป็นเจ้านะครับ ส่วนในพระวสารในวันนี้นะครับ ก็เป็น องค์พระเยซูเจ้าทรงเป็นองค์แห่งความรักครบครันนะครับ พระองค์ทรงห่วงใยพระองค์ทรงช่วยเหลือพระองค์ทรงแบ่งปันพระองค์ทรงให้อภัย พระองค์ทรงบำบัดรักษา และที่สำคัญที่สุดก็คือ พระองค์ทรงยกโทษบาปให้กับมวลมนุษยชาติได้ และก็พระองค์ทรงตรัสว่าหลังจากยกโทษบาปแล้วอย่าได้ทำบาปอีกนะครับเพราะว่าพรุ่งนี้แล้วจะเป็นวันสมโภช องค์พระเยซูเจ้าเสด็จสู่สวรรค์แล้วนะครับ เรายังคงอยู่ในโลกนี้เรายังคงต้องเดินทางชีวิตต่อไป สิ่งที่ บุคคลสมควรกระทำตามแบบฉบับ ขององค์พระเยซูเจ้าองค์แห่งความรักครบครันนั่นก็คือต้องห่วงใยซึ่งกันและกัน ต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันต้องแบ่งปันซึ่งกันและกัน ต้องให้อภัยในทุกๆกรณี7 คูณ 70 ครั้งเหมือนที่นักบุญเปาโลขอโทษครับเหมือนที่นักบุญเปโตรได้เคยถามองค์พระเยซูเจ้า ถึงเรื่องของการให้อภัย ต้องบำบัดรักษา เป็นกำลังใจให้แก่กันและกัน แล้วก็สุดท้ายแล้วก็ ส่งเสริมรณรงค์ ให้ครอบครัวให้ชุมชนและสังคมอย่าได้กระทำบาปอย่าได้กระทำความผิดบกพร่องดำเนินชีวิตอยู่ใน ความดีงามอยู่ในวิถีทางแห่งความดีงามอยู่ในวิถีทางแห่งพระวาจาขององค์พระผู้เป็นเจ้าเท่านั้นนะครับ ชีวิตก็จะเดินไปได้ อย่างมั่นใจอย่างมั่นคง และบั้นปลายชีวิตของทุกคนนะครับ องค์พระเยซูเจ้าทรงเตรียมที่ให้กับเราทุกคนแล้วในเมืองสวรรค์ขอเพียงเวลานี้ได้ห่วงใยกันช่วยเหลือกันแบ่งปันกันให้กำลังใจกันบำบัดรักษากันและกันให้อภัยกันและรณรงค์ร่วมด้วยช่วยกันอย่า พาครอบครัวอย่าพาตนเองอย่าพาชุมชนองค์กรสังคมไปตกอยู่ในบาปโดยเด็ดขาดนะครับ สำหรับพี่น้องอื่นๆก็ต้องเดินหน้าต่อไป ในการรณรงค์ช่วยเหลือกันห่วงใยกัน แบ่งปันกันกระทำแต่ความดี ต่อไปนะครับในทุกวัน ในทุกๆเวลาความดีจะสามารถคุ้มครองทุกท่านได้ความดีจะทำให้ทุกท่านมีความสุขได้ อย่างแน่นอนนะครับขอพระเป็นเจ้าอวยพรทุกท่านแล้วเราพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ